สวัสดีค่ะเพื่อนๆจ้า พบกับช่องสไตล์เจ้นงค์ค่ะเพื่อนๆมื้อนี้เจ้นงค์สิอวดบักขามเพื่อนๆจ้า อันนี้เป็นแบบสุกขามนะคะ เป็นแบบบักขามเฮิมเพื่อนๆเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้สีชมพูนะคะ โลละแปดสิบบาทนะคะ อันนั้นโลละร้อยสี่สิบนะคะ อันนี้ปลากายนะคะปลากายโลละร้อยยี่สิบบาท อันนี้เป็นบักขามเฮิมเพื่อนๆจ้าแซ่บแซ่บนะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะเพื่อนๆเนาะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ อันนี้ลูกใหญ่อุ้ยอันนี้น่ากินมากเลยเพื่อนๆจ๋าเบิ่งหน่วยบักขามเพื่อนๆเบิ่งหน่วยบักขามนะคะเบิ่งหน่วยบักขามเป่งๆเลยนะคะเพื่อนๆมีแต่เป่งๆใหญ่ๆเลยนะคะ อันนี้เป็นร้านประจำนะเพื่อนๆจ๋าเป็นร้านประจำที่เจ๊นงมากินเนาะนี่แหละบักขามนะคะ มะขามหวานนะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นบ่ มะขามหวานนะคะ อันนี้ให้ชิมฟรีนะเพื่อนๆจ๋าอยู่ในนี้ชิมฟรีได้เด้อเพื่อนๆเด้อนะ อันนี้ก็จะเป็นสีชมพูนะคะ สีชมพูโลละร้อยสามสิบเพื่อนๆ อันนี้นะคะ <laughs> อันนี้เป็นมะขามแช่อิ่มเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะนี่อันนี้อร่อยมากเจ๊นงซื้อไปทานแล้วนะคะ แล้วก็เอาอันนี้นะคะ อันนี้เป็นมะขามที่แกะแล้วนะคะ เป็นมะขามที่แกะแล้วนะคะ คนไหนที่ว่าเวลาเราขับรถนะเพื่อนๆเนาะเราบ่อยากแกะกินนะคะ เป็นแกะให้นะคะ ข้างล่างมีแต่บักขามเพื่อนบักขามจริงๆนะคะมะขามหวานจริงๆแล้วก็เจ้านี้นะคะ เป็นเจ้าแรกนะคะในบุรีรัมย์เนาะแต่ว่าพี่เป็นคนเพชรบูรณ์นะคะ พี่เป็นมาขายอยู่บุรีรัมย์มาขายทุกปีเลยนะคะ ถ้าเจ๊นงอยู่เมืองไทยนะคะ เจ๊นงก็จะมาซื้อตรงนี้ไปกินนะเพื่อนๆเนาะ ก็สิอยู่ประมาณนี้นะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ กินนำกันบ่เพื่อนๆจ๋า ลองชิมจากลูกนี้อันนี้เป็นตาแซ่บมากเลยอะ อันนี้ลูกนี้ใหญ่มากเลย อันนี้เป็นกอันนี้ใช่ไหมพี่ อันนี้เป็นอันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นกระเนื้อเละคือกันนะ อ๋อ แกะให้หมู่เบิ่งกันนะ น่าทานมากเลยเพื่อนๆจ๋าเนื้อแฉะด้วยนะคะ เป็นมะขามที่เจ๊นงมักที่สุดนะคะ ชอบที่สุดนะคะเพื่อนๆแบบนี้นะ มาเด้อมากินนำกันนะคะ มากินด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กินแต่บักขามนะคะ มาบ่ได้ก็อิ่มนะคะค่อยเมือ <laughs> ซิมอย่างเดียวซิมจนอิ่มนะคะ <laughs> เพื่อนๆจ๋าคลิปนี้พี่นี่ไว้แค่นี้ก่อนเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะเด้อเพื่อนๆเด้อนะคะ เอามะขามก่อนนะคะสักหนึ่งช็อตนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อเพื่อนๆเด้อคลิปนี้พี่นี่ไว้แค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ